ต่างๆมากมาย เด็กๆจงเรียนรู้ไป ครูในจะเอาใจใส่ ให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เรียนรู้อย่างสนุกสนาน
แบบไทยๆนะคะ และก็สวัสดีไกลๆจากยุโรปนะคะ เด็กๆ ผู้ปกครองคุณครูทุกท่านและก็ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอ่านนิทานเรื่อง Who Hiding in the Farm หนังสือเรื่อง Who Hiding in the Farm นะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับชื่อของสัตว์เป็นภาษาที่อยู่ในฟาร์มนะคะ เป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะว่ามีสัตว์อะไรบ้าง We'll come and have a look มาดูกันนะคะว่ามีอะไรแอบอยู่ในหนังสือเล่มนี้ เรามาดูว่ามีหมูมีมี pig มี cow chicken and chick โอเค เริ่มกันเลยนะคะ Who hiding on the farm พร้อมกันสิคะ Who hiding on the farm ใครแอบอยู่ที่ฟาร์มคะ มาดูกันเลย Little chicks is looking for mommy hen ลูกไก่ตัวน้อยนะคะ มองหาคุณแม่นะคะ Is she hiding in the grass? เขาแอบอยู่ที่พุ่มหญ้าหรือเปล่า เรามาดูกันสิว่าใคร Uh oh no that's sheep ไม่ใช่นะคะ แกะนะคะ ไม่ใช่คุณแม่ไก่นะคะ What's that? Who can tell? นี่อะไรเอ่ย What is it? พร้อมกันสิคะ What is it? Butterfly Bird มีอะไรจำได้กันไหมเอ่ยที่ครูอ่านให้ฟัง Caterpillar ก็คือหนอนผีเสื้อนะคะ Is she behind the hay? แม่ไก่อยู่ข้างหลังฟาร์มหรือเปล่าข้างหลังฟางหรือเปล่า อยู่ไหมเอ่ย มาดูกันสิ Peekaboo no that's cow ไม่ค่ะไม่ นั่นคือวัวนะคะ และนี่อะไร Squirrel and still got oh what's that? Ladybird เต่าทองนะคะ Is she squelching in the mud? เขาทำเสียงพะพะพะอยู่ในโคลนหรือเปล่า เรามาดูกันสิ Let's see. <gasps> No, that's pig พร้อมกันสิคะ No, that's pig. Pig คืออะไร ตอบครูสิติ๊กตอกติ๊กตอก Pig คือหมูนะคะ Is she playing in the field? เขาเล่นอยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งหญ้าหรือเปล่า มีอะไร Hare or rabbit นะคะ เรามาดูกันสิ Let's see พร้อมกันสิคะ Let's see อู้อู้อู้ No, that's a ใครรู้จักว่านี่อะไร Horse พร้อมกันสิคะ Horse. No, that's horse. Is she chirping in the barn? อู้เขาทำเสียงตุ๊บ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  in the barn หรือเปล่าเขาทำเสียงตุ๊บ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  in the barn หรือเปล่านะคะ มาดูกันเลยจ้า Let's see นะคะ Let's see, what is that? A rat or a mouse? Few mouse probably. <gasps> She is. She yes, here she here is mommy hen. เห็นไหมคะ Here is mommy hen นะคะ ใช่ค่ะที่ทำเสียง chirping ก็คือทำเสียงจุ๊บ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  talking นะคะคุยกันจุ๊บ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 ที่อยู่ในฟาร์มนะคะ คือคุณแม่ไก่นะคะ เก่งมากเลยนะคะ เด็กๆทำพร้อมกันสิคะใครเรามาทำเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ว่านี่คือสัตว์อะไร Horse, sheep, pig, cow, hen, chick and rat. And this one, sometimes some people say rooster, but some people say cockle. So cockle is a um cockle ก็คือไก่ตัวผู้นะคะนั่นแหละค่ะ โอเคนะคะ วันนี้เราจะมาร้องเพลงกันเลยนะคะ ร้องเพลงเองครูครูได้บอกว่าครูจะร้องเพลงอะไรนะอ๋อดึกแล้ว วันนี้คุณครูจะมาร้องเพลงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูไปเอานี้มาแป๊บนึงให้ดูโอเค มาแล้วจ้า มาแล้ว โอเคนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ที่จะมาร้องเพลงกับคุณครูโอเคนะคะ Bear ก็พร้อมแล้วนะคะ Mommy Bear, Daddy Bear แล้วก็ Baby Bear พร้อมนะคะ พร้อมกันค่ะ Hey little little the cat and the fiddle, the cow jump over the moon, the dog loved to see just once, the dish dish ก็คือจานนะคะ run away with the spoon พร้อมกันนะคะ Hey little little the cat and the fiddle, the cow jump over the moon คือวัว jump over the moon นะคะ The cat loved to see just one, the dish run away with the spoon โอเคนะคะ night night นะคะทุกคน ถ้าทุกคนเอ็มสำหรับคุณคุณ night night นะคะคุณจะเข้านอนแล้ว โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ต่างๆมากมาย เด็กๆจงเรียนรู้ไป ครูใน จะเอาใจใส่ ให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เรียนรู้อย่างสนุกสนาน